สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเว่น on จ้าแม่ออนเองจ้าแม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ออนจะมาชวนทุกคนทำเค้กโรลปูอัดนะจ๊ะขนมหวานแต่ไม่หวานจ้า พร้อมกันเลยยังจ้าถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เราก็จะมาดูส่วนของของแห้งที่เราจะใช้ในส่วนแรกกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งเค้กนะจ๊ะกับผงฟูจ้า จ้าในส่วนนี้นะคะเราก็จะมาร่อนแป้งเค้กกันก่อนนะจ๊ะพร้อมกับผงฟูนะจ๊ะ เราจะร่อนกันสองรอบนะจ๊ะ จ้าเมื่อเราร่อนแป้งไว้แล้วนะจ๊ะเราก็จะพักส่วนของแป้งไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนอื่นกันจ้า จ้าในขั้นตอนนี้เราก็จะมาดูส่วนถัดมากันนะจ๊ะ ส่วนถัดมานะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลส่วนที่หนึ่ง น้ำมันพืชจ้านมสดแล้วก็น้ำตาลส่วนที่สองค่ะจ้าในส่วนนี้เราก็จะมาดูวัตถุดิบถัดมากันนะจ๊ะในส่วนนี้ก็จะเป็น ไข่นะจ๊ะเบอร์สองสี่ฟองแล้วก็ น้ำมะนาวหนึ่งซีกจ้า จ้าในส่วนถัดมาเราก็จะมาแยกส่วนของไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวกันนะจ๊ะ จ้าในตอนนี้เราก็ได้ส่วนของไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของ แป้งกันก่อนนะจ๊ะ จ้าเมื่อเราได้ส่วนของไข่แดงมาแล้วนะจ๊ะเราก็จะผสมส่วนน้ำตาลส่วนที่หนึ่งก่อนนะจ๊ะ นมสดจ้า แล้วก็น้ำมันพืชจ้ะ แล้วเราก็จะคนผสมให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ จ้าตอนนี้น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาใส่ส่วนของแป้งกันจ้าแป้งที่เราร่อนไว้นะจ๊ะ จ้าตอนนี้เราก็คนส่วนของแป้งนะจ๊ะเข้ากันดีแล้วเราจะพักส่วนของแป้งส่วนนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของอ่าการตีไข่ขาวกันจ้า เสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนของมะนาวนะจ๊ะ เราก็จะทยอยใส่ส่วนของน้ำตาลนะจ๊ะเราจะใส่กันสองรอบจ้ะ จ้าตอนนี้เราก็ตีไข่ของเรานะจ๊ะจนตั้งยอดอ่อนได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ขาวของเราไปผสมกับส่วนของแป้งกันนะจ๊ะ จ้าเราก็จะเอาไข่ขาวของเรานะจ๊ะที่เราตีไว้นะคะเมื่อสักครู่ใส่ในส่วนของแป้งที่เราพักไว้จ้ะ เราจะใส่ส่วนของขาใส่ไข่ขาวนะจ๊ะ สองถึงสาม รอบนะจ๊ะ จ้าตอนนี้เราก็ได้ส่วนของแป้งเค้กมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนพิมพ์เรากรุกระดาษขายไว้เรียบร้อยแล้วพิมพ์ สิบคูณสิบสาม นิ้วนะจ๊ะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเทแป้งของเรากันจ้า จ้าตอนนี้เราก็เกลี่ยแป้งเค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเคาะพิมพ์สัก สองสาม รอบนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะเอาเค้กของเราไปเข้าเตาอบกันจ้ะ ในส่วนของเตาอบนะจ๊ะแม่ออนอ่าเปิดวอร์มเตาไว้ประมาณสิบนาทีจ้าแล้วก็เปิดไฟบนล่างนะจ๊ะอบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะจ๊ะไม่เปิดพัดลมก็อบนาน สิบสองถึงสิบห้า นาทีหรือจนกว่าขนมของเราจะสุกนะจ๊ะเดี๋ยว ขนมสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกรอบนึงจ้า จ้าตอนนี้ขนมของเราก็ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขนมของเราออกจากเตากันจ้า อันนี้เค้กเราก็ออกนะมาจากเตาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพักเค้กของเราให้เย็นตัวลงก่อนนะคะสักสิบนาทีจ้า จ้าตอนนี้เค้กของเราก็พักเย็นตัวลงดีแล้วนะจ๊ะ เราแกะกระดาษออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาม้วนตัวเค้กเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะเพื่อเวลาใส่ไส้มันจะได้ใส่ง่ายจ้า จ้ามาถึงขั้นตอนนี้เมื่อเราม้วนเสร็จเรียบร้อยเราก็กางออกมาเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วเราก็จะมาใส่ส่วนของไส้กันจ้า เดี๋ยวส่วนแรกในส่วนนี้เราก็จะใส่ส่วนของมายองเนสก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยเกลี่ย ให้กระจายทั่วๆนะคะ ในส่วนของปูอัดที่เราใช้วันนี้นะจ๊ะวันนี้เราใช้ปูอัดของเบนโตะจ้า จ้าตอนนี้เราก็เกลี่ยส่วนของมายองเนสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะส่วนมายองเนสนะจ๊ะเราจะเอาหนาบางเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ส่วนต่อไปเราก็จะมาใส่ส่วนของ ปูอัดนะจ๊ะ ถ้ามันเกินมาในส่วนนี้เดี๋ยวเราตัดออกค่ะ จ้าเมื่อเราใส่ส่วนของปูอัดเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็จะใส่ส่วนของน้ำพริกเผานะจ๊ะ เราจะใส่ไปนิดหน่อยนะ ในส่วนต่อไปเราก็จะใส่ปูอัดไปนะจ๊ะแล้วก็จะกระจายส่วนปูอัดอันนี้เราทำเป็นเส้นๆไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ จ้าตอนนี้เราก็จัดในส่วนของปูอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะใส่มายองเนสไปอีก สักนิดหน่อยนะคะ จ้าเมื่อเราได้ในส่วนนี้แล้วนะจ๊ะเราก็จะทำการม้วนค่ะ เมื่อได้ส่วนแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพักเค้กของเราไว้แบบนี้สักครู่ก่อนนะคะ จ้าตอนนี้เราก็พักเค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเค้กของเราเข้าตัวอยู่ตัวดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเค้กกันนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้เค้กของเราก็ตัดเป็นชิ้นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันจ้า จ้าทุกคน ตอนนี้เค้กปูอัดแล้วนะจ๊ะของเราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตัดเป็นชิ้นๆแล้ว ทุกคนลองไปทำกันดูนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะ แม่ออนก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะ แล้วแม่ออนก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้ว แล้วก็ ยังไม่ได้กดติดตามนะจ๊ะ ช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คลิปนี้แม่ออนก็คงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ